จังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละเพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรักแล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้ามันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย มันจังเลยว่าพี่นุ่นมาไหมพี่นุ่นเขามาอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเล่นลิเกพี่นุ่นต้องมานะครับแค่นั้นเลยจบ คิดไว้แค่นี้พอว่า คือคิดไว้แค่นี้เลยว่า มีนุ ต้องมีนุ่นใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละ เพราะผมก็เล่นอยู่สองคณะ ผมเล่นอยู่สองคณะก็คือรุ่งฟ้ากับสอนรัก แล้วนุ่นก็เล่นอยู่สองคณะก็คือสอนรักและรุ่งฟ้า มันก็จบแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย